ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันใน ช่องหมีทำได้นะครับ ก็จะมี vivo y เก้า หนึ่ง C นะครับ จะทำการ เปลี่ยนกล้องหลังกันนะครับ ก็ รุ่นนี้นะครับก็จะเปลี่ยนกันง่าย ๆนะครับ แกะตามนะครับ ย้ำนะครับต้องแกะแบตเตอรี่ออกก่อน นี่ขั้วแบตเตอรี่ต้องต้องแกะออกก่อนนะครับ มาเรามาทำให้ดูกันจนจบนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ สมาชิกทุกท่าน อ่าแล้วก็ แกะกล้องเดิม นี่ก็คือกล้องเดิมนะครับ แล้วเราก็เอากล้องใหม่ นี่กล้องใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ มาใส่ลงไปอ่าดูกันช้าๆนะครับ ใส่ ซ็อกเก็ตนะครับ ให้มันดังแก๊ก นะครับ แล้วก็เลื่อนกล้อง ให้ได้ในลักษณะแบบนี้ นะครับ ตรงนี้จะมีเงี้ยงนะครับ นี่เงี้ยงให้ลงตรงนี้นะ ใส่เงี้ยงลงไป นะครับ ขันน็อต เดี๋ยวนี้นะครับ กล้องเป็นสิ่งสำคัญในการทำเราชนะ หรือคนละครึ่งนะครับ กล้องหลังก็มีส่วนสำคัญนะครับ มีส่วนสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายเซลฟี่การถ่ายคนละครึ่งหรือต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้ากล้องหลังใช้ไม่ได้เราก็ไม่สามารถสแกนได้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่าน เรามาดูกันว่าตัวนี้จะจบงานหรือเปล่า แพ็คแบตเตอรี่ นะครับ มีเงี้ยงนะครับ เงี้ยงตรงนี้ใส่เข้าไป ขันน็อตขออนุญาตเจ้าของเครื่องด้วยนะครับ ก็คือ ใช้เครื่องพี่ๆในการลงคลิปนะครับ เครื่องหน้างานเลย นะครับ แล้วก็ ดูนะครับ วิธีการใส่ฝาหลัง ใส่ลงไปแบบนี้ เหมือนเดิม กดให้ดังแก๊ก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  อ่ะแล้วเราเปิดเครื่อง นะครับ แล้วเรามา test ดูกัน เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ไม่ยาวมากนะครับ จะพยายามลง หน้างานให้ทุกคลิปนะครับ วิธีการทำต่างๆ ที่พวกเราสามารถทำได้ นะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้ ผมก็จะลงให้ นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าคิดว่าดี ถ้าคิดว่าเห็นแล้วชอบนะครับ ก็ มาดูกัน นะครับแล้วก็ กดที่กล้องนะครับ นะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กล้องก็ถ่ายได้แล้วนะครับแค่นี้ก็จบงานนะครับเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ